ครับสวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับวันนี้มานำเสนอ Megatron นะครับที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้นะครับ งานจีนนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถปรับหน้าได้นะฮะ ก็เป็นตัวที่ลงสีมาสวยงามนะครับ ในยุคนั้นนะครับมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะถ้าเราเห็นแล้วนะฮะ ยังเป็นเหลี่ยมอยู่แต่ว่าก็ถือว่าโอเค <laughs> ในช่วงปีนั้นนะฮะ ก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะครับในส่วนของตัว Megatron ที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับก็เลียนแบบจากงาน ตัวเล็กนะครับของสตูดิโอนะครับ ที่เป็นร่างเล็กนะครับแล้วก็มาในส่วนของขยายให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แปลงเป็นร่างเครื่องบินเหมือนกันเลยแปลงเหมือนกันเลยนะครับในส่วนนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับของหุ่นก่อนนะครับ ครับในส่วนของรายละเอียดของหุ่นนะครับดูสวยงามนะฮะ ทาลงสีสวยงามเลยนะครับ ทั้งกล้ามหน้าอกนะฮะส่วนขาส่วนแขนต่างๆนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับดูด้านข้างนะฮะ แขนนะครับก็ยังเป็นเหลี่ยมเยอะกว่านะฮะมันดูแข็งๆอย่างนี้เนาะ นะครับตัวนี้ นะครับมีรูน็อตมีอะไรนะ ขานะฮะแต่ผมว่าทำมาดีนะในยุคนั้นนะครับถือว่าโอเคเลย นะครับ แขนนะครับดูเป็นเหมือนเอเลี่ยนอะนะฮะ เอเลี่ยนต่างดาวที่ น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลืมบอกราคานะครับได้มาอยู่900 บาทนะครับ900 บาทนะครับตอนนั้นก็คือว่า ซื้อตอนตกยุคแล้ว <laughs> ก็เลยได้ราคามาถูกมากนะครับ ซื้อมาเพราะว่านะครับตัวนี้มันสามารถนะ เปลี่ยนหน้าได้นะครับเปลี่ยนหน้าได้ ครับเวลาเปลี่ยนหน้านะครับก็จะมีปุ่มด้านหลังตรงจุดนี้นะ ครับอาจจะมองยากนิดตรงนี้นะฮะ ยกขึ้น นะครับ ยกขึ้น จะเป็นหน้าปกตินะยกลงจะเป็นหน้า เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะ ยกลงจะเป็นหน้าปก นะครับหน้าปกติยกขึ้น นี่ ชอบตรงนี้แหละครับ ที่ซื้อนี่ชอบตรงนี้เลย นะครับ ชอบตรงหน้า <laughs> แปลงร่างได้นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากันเริ่มจากหัวกันนะหมุนได้ เงยไม่ได้ ครับเริ่มจากการขยับแข้งขยับขาก่อนนะหัวสามารถขยับได้นะครับซ้ายขวาได้นะครับแขนยกได้นะ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะ นี่มีเฟืองแก๊กๆด้วยนะครับพับได้ นะครับ พับได้นะครับ ครับ หมุนได้ไหมหมุนได้รอบเลย หมุนได้รอบเลยนะครับตัวนี้360องศาเลย ตัวนี้หมุนไม่ได้ในส่วนข้อนี้หมุนไม่ได้นะขยับไม่ได้นะฮะ มือนะฮะ มือทำได้แค่ บีบกำบีบกำอย่างนี้นะแค่นั้นเองนะครับ เอวหมุนไม่ได้นะครับขายกตรงนี้ขึ้น หมุนได้รอบเลยถึงหลังเลยนะครับแต่ต้องยกตรงนี้หน่อย นะครับ เฟืองแก๊กๆตรงนี้ขาสามารถพับได้ นะครับ ตรงนี้ขาตรงนี้สามารถโยกได้นะครับ เอ็นได้นิดหน่อย เอ็นได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนแขนนะครับ แขนฝั่งนี้นะครับก็ เป็นปืนนะฮะตายตัวนะตายตัวเลย นะครับ ของแถมนะครับมีให้เฉพาะแค่ดาบนะครับ มีให้เฉพาะแค่ดาบทำสีด้วยนะดาบตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันครับ ครับในส่วนของส่วนสูงนะครับอยู่ที่30เซนนะฮะ ด้านแขนนะครับถ้าจะเล่นท่าเล่นทางนะครับอยู่ที่28เซนนะครับก็โอเคนะในส่วนนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ ถูกมาก <laughs> ถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำครับเพราะว่ามันก็เก่าแล้วนะครับ ก็ถ้าแนะนำก็จะแนะนำตัวที่ของ BMB นะครับเดี๋ยวเอามาตั้งโชว์กันเลยครับของ BMB นะครับก็ สวยกว่านะครับ สวยกว่าเห็นได้ชัดแล้วก็ตัวใหม่ที่ เป็นรุ่นทำสีแล้วนะครับสวยกว่านี้เลยผมก็ซื้อตัวนี้ไปแล้วนะครับก็ มันก็ ถ้าซื้ออีกมันก็ ซื้อตัวใหญ่ดีกว่านะครับตัวงาน TA ดีกว่านะครับสวยกว่า นะรอมันมือสองมาเมื่อไหร่ มีตังก็สอยทันทีเลย <laughs> นะครับตัวใหญ่ของงาน TA นะครับตอนนี้ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับก็เอามาให้ดูนะครับถามว่าแนะนำไหมตัวนี้ ไม่แนะนำนะครับแนะนำตัวนี้ดีกว่า นะครับแนะนำน้องๆตัวนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำนะแต่ว่าถ้าใครอยากเก็บก็เก็บนะครับ มันดูถ้าคุณดูนะฮะ รูปทรงมันทื่อๆนะ อันนี้ก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้รูปทรงมันทื่อๆนะก็อย่างว่าแหละมันรุ่นแรกๆนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับก็รูปทรงอะไรก็จะเหมือนจริงกว่านะครับในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ ใน Lazada ก็ขายอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองไปดูในที่รีวิวไว้นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ